โค้ชก็พูดถึงเกมวันนี้หน่อย
เกมวันนี้ ก่อนมาเราก็คุยกับเด็กว่ามันเป็นเกมที่ มันก็ยากลำบากเหมือนกันนะในการเยือนวน UMT เนี่ยแต่ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเก็บแต้ม วันนี้เกมโดยทั่วไปเนี่ยผมถ้าให้คะแนนเรื่องวิธีการเล่นเนี่ยผม happy กับเด็กชุดนี้นะกับวันนี้มาก เขารู้วิธีการที่จะทำวิธีการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้แล้วเขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะส่วนตัวเขาเองด้วยส่วนทีมด้วย ก็ดีครับเป็น ก็ยอมแอบเสียดายครับบอกตรงว่ามันบางจังหวะเนี่ย จะพูดอะไรดีอะ มันดูแล้วมันโหดร้ายกับสุโขทัยมากไป ก็ติงเรื่องนิดๆหน่อยๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่าที่นี่มีเซเว่นขายไอ้ลูกอย่างนี้หรือเปล่า ที่นี่มันซื้อง่ายเหลือเกินลูกอย่างนี้ หรือว่าเซเว่นขายก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะไปซื้อบ้างเผื่อพกไปใช้ งงลูกอะไร เซเว่นมีเปล่าไม่รู้ โอเคไหมครับ
แล้วรูปเกมที่เราดูเหมือนกับว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะทำได้ดีขึ้นนะครับจากครึ่งแรกเนี่ย
ฮะ
โค้ชมองไงครับมีการปรับเกมยังไง
จริงๆอ่ะ เกมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปรับแค่ครึ่งหลังอย่างเดียวของผมนี่มันปรับแทบจะทุก เขาบอกว่าทุก15 นาทีเลยแล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกมันพูดอะไรไม่ได้ มันปรับได้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยมันได้มีสมาธิในการพูดคุยกันมากกว่า ที่ไปพูดข้างสนามแค่นั้นเองเพราะนั้นอะไรที่มันครึ่งหลังมันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนกว่าแค่นั้นเองแต่ถามว่าผมปรับไหม ผมปรับตลอด24 ชั่วโมงครับ พัฒนาเรื่อยๆครับแค่นั้นเองก็เด็กชุดนี้ happy ผม happy แค่เสียดายว่ามัน ไม่แฟร์ กับ3 แต้มที่เขาเรียกอะไร น่าสงสารมันน่าจะได้แต้มมั่งสุโขทัย